ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่หลายคนให้ความสนใจค่ะกรณีที่นางสาวดวงกมลวุฒิโรธงหรือว่าคุณแม่ของนายธนกฤตวุฒิโรธงหรือว่าน้องออฟนะคะน้องออฟเนี่ยเป็นนักแสดงจากภาพยนตร์16ห้าว19เดือดที่ประสบอุบัติเหตุกลายเป็นผู้ป่วยติดเตียงค่ะก็ต้องนั่งรถกู้ภัยมาให้เจ้าหน้าที่ตรวจร่างกายถึงหน่วยตรวจเลือกทหารกองเกินที่อำเภอเมืองจังหวัดลำพูนนะคะหลังจากที่เกิดอุบัติเหตุรุนแรงถูกหญิงสาวขับรถยนต์มาชนท้ายรถมอเตอร์ไซค์ของน้องออฟอย่างจังก็เลยทำให้ศีรษะเนี่ยฟาดพื้นอาการสาหัสแล้วก็กลายเป็นผู้ป่วยติดเตียงตอนนี้ก็ยังรักษาตัวอยู่ในห้องปลอดเชื้อแต่ว่าอยู่ที่บ้านนะคะ ซึ่งคลิปนี้ที่คุณผู้ชมเห็นค่ะแม่ของน้องออฟเนี่ยได้โพสต์แล้วก็บรรยายคลิปด้วยตัวเองพูดถึงขั้นตอนขณะที่นำน้องเข้ารายงานตัวเมื่อวานนี้นะคะในสภาพนอนป่วยติดเตียงแบบนี้ซึ่งก็สร้างความสะเทือนใจแล้วก็เกิดคำถามตามมาว่าควรมีวิธีการที่ดีกว่านี้หรือไม่ค่ะ ในขณะที่ทางด้านของพันเอกรุ่งคุณมหาปัญญาวงศ์โฆษกกองทัพภาคที่ 3 ก็แถลงขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะยอมรับว่าเป็นการปฏิบัติตามข้อกฎหมายซึ่งทางผู้ปกครองตัดสินใจนำนายธนกฤตมาเข้ารับการตรวจเลือกเป็นทหารเพื่อต้องการให้กระบวนการตรวจเลือกจบในปีนี้ไม่ต้องมาขอออกใบรับรองสร43เพื่อรับรองสถานะการเป็นผู้ป่วยจนทำให้เกิดความยุ่งยากทุกปีแล้วก็ยืนยันนะคะว่าขั้นตอนใช้เวลาเพียง10นาทีและนายธนกฤตก็ได้ผ่านการตรวจเลือกตามข้อกฎหมายอย่างสมบูรณ์แล้ว โดยพันเอกรุ่งคุณได้ขอประชาสัมพันธ์แจ้งด้วยนะคะว่าหากมีกรณีแบบนี้เกิดขึ้นอีกขอให้แจ้งคณะกรรมการตรวจเลือกเพื่อที่คณะกรรมการจะช่วยอำนวยความสะดวกไปตรวจร่างกายถึงที่บ้านหรือที่โรงพยาบาลได้ค่ะ
การดำเนินการดังกล่าวถึงแม้ว่าเป็นการปฏิบัติตามข้อกฎหมาย แต่ก็สร้างความลำบากให้กับผู้ปกครองรวมทั้งตัวนายธนกฤตเนื่องจากสภาพร่างกายไม่เอื้ออำนวย กองทัพภาคที่ 3จึงขอโทษท่านทั้งสองมาณโอกาสนี้รวมทั้งได้ตำหนิผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเรียบร้อยแล้ว หากท่านมีเหตุอันจำเป็นซึ่งไม่สะดวกที่จะมาแสดงตนเข้ารับการตรวจเลือกเช่นกรณีดังกล่าวขอให้ได้แจ้งคณะกรรมการตรวจเลือกพร้อมภาพถ่ายปัจจุบันกองทัพภาคที่ 3จะได้สั่งการโดยเดินทางไปตรวจร่างกายให้ถึงบ้านหรือโรงพยาบาลที่อยู่ในเขตอำเภอในวันที่มีการตรวจเลือก
ต้องออกแถลงการชี้แจงนะคะเช่นเดียวกันกับศูนย์ประชาสัมพันธ์กองทัพภาคที่
ครับ
3 ค่ะก็ได้ออกแถลงการชี้แจงว่าเมื่อกลางเดือนกุมภาพันธ์มีผู้ปกครองมาแจ้งกับสัสดีว่าลูกชายก็คือนายธนกฤตได้ประสบอุบัติเหตุถูกรถชนป่วยติดเตียงไม่สามารถเข้ารับการตรวจเลือกในวันที่ 8 เมษายนได้จะมีแนวทางอย่างไรบ้างซึ่งสัสดีอำเภอเมืองลำพูนก็ได้อธิบายนะคะว่าถ้าผู้ป่วยมาแสดงตนไม่ได้ให้ผู้ปกครองนำเอกสารประวัติการป่วยและใบรับรองแพทย์มาแจ้งต่อคณะกรรมการในวันตรวจเลือกคณะกรรมการก็จะออกเอกสารใบรับรองผลการตรวจเลือกหรือว่าสร43ให้ โดยเป็นกลุ่มที่ 3 เพราะว่าป่วยนะคะและไม่หายภายในกำหนด 30 วันซึ่งถ้าหากตรวจเลือกแล้วครบ 3 ครั้งก็ให้งดเรียกค่ะ โดยทางผู้ปกครองบอกว่ายุ่งยากไม่สามารถทำได้สัสดีก็เลยแนะนำอีกว่าถ้าจะให้ผลการตรวจเลือกจบภายในปีนี้ให้นำบุตรชายมาแสดงตนโดยขอสนับสนุนรถรับส่งผู้ป่วยหรือว่า EMS ของเทศบาลเวียงยองนำผู้ป่วยเข้าตรวจเลือกแล้วก็ให้มาจอดรอที่หน้าสถานที่ตรวจเลือกแล้วก็จะตรวจให้อย่างเร่งด่วนนะคะซึ่งผู้ปกครองก็เข้าใจแล้วก็รับปากยืนยันจะนำผู้ป่วยเข้ามาตรวจเลือกค่ะและเมื่อวานนี้ 9:30 น.ผู้ปกครองก็พาผู้ป่วยมาตรวจเลือกซึ่งคณะกรรมการก็ได้อำนวยความสะดวกตามที่ประสานไว้ก่อนหน้านี้รวมถึงการใช้เวลาก็ประมาณ 10 นาทีนะคะก็ถือว่านายธนกฤษได้ผ่านการตรวจเลือกตามข้อกฎหมายอย่างสมบูรณ์แล้วก็ไม่ต้องมาเข้ารับการตรวจเลือกอีกต่อไปเคสนี้ถึงแม้ว่าจะปฏิบัติตามข้อกฎหมายแต่ว่าก็สร้างความลำบากให้กับผู้ปกครองรวมถึงตัวของนายธนกฤษนะคะเพราะว่าสภาพร่างกายเนี่ยไม่เอื้ออำนวยทางกองทัพภาคที่ 3 จึงขอโทษทั้งคู่รวมทั้งได้ตำหนิผู้ที่เกี่ยวข้องเรียบร้อยแล้วค่ะ ในขณะที่ทางด้านของแม่ของน้องออฟนะคะก็ออกมาเปิดเผยค่ะหลังจากที่กองทัพภาคที่ 3 ออกแถลงการขอโทษคุณแม่บอกว่าขอให้กรณีนี้เนี่ยเป็นรายสุดท้ายนะคะ ที่ผู้ป่วยติดเตียงต้องเข้ามารับการตรวจเลือกการเกณฑ์ทหารแล้วก็ถามว่าถ้าหากน้องเสียชีวิตใครจะรับผิดชอบลำพังต้องรักษาในห้องปลอดเชื้อคุณแม่บอกว่าก็ยากลำบากอยู่แล้วค่ะ
ครับ
กลับขอบพระคุณนะคะที่คำขอโทษค่ะ ขอให้เป็นบทเรียนนะคะ ราคาแพงสำหรับผู้ป่วยแบบนี้ต้องแบกต้องหามกันไปมันทุลักทุเลสุดๆอะค่ะน้องออกไปเจอฝุ่นเจอเชื้อโรคมากมาย อยากถามเหมือนกันว่าถ้าน้องเป็นอะไรไปใครจะรับผิดชอบ สงสารลูกก็สงสารแล้วก็บอกก็คุณหมอยังบอกว่าน้องไปไม่ได้ แม่น้องไปไม่ได้ เอาเอกสารไปก็พอ อันเนี้ยขอให้ท่านเข้าใจใหม่ เลือกที่จะปฏิบัติแบบนี้แบบว่าถ้าเป็นกรณีอย่างเงี้ยช่วยดูใบรับรองแพทย์ เคสของน้องขอให้เป็นประโยชน์ที่สุด อย่าให้มีอีก ให้เป็นหนึ่งเดียว มีครั้งเดียวในชีวิตก็พอแล้วค่ะ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ก็
ก็ขอให้เป็นแบบที่คุณแม่บอกเนาะ
ใช่ค่ะ กลายเป็นบทเรียนของกองทัพนะคะ
ครับ
ก็ออกมารับผิดชอบแล้วก็ขอโทษกับทางครอบครัวเราด้วยค่ะ
ค่ะ
คุณผู้ชม